ไก่ของ คิวเท โอปป้านะคะ จากไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ สยามสแควร์นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน ไข่มุก brown sugar นะคะ น่ากินไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตักตัก นี่นะคะทุกคนเราอยู่ที่ร้าน spacezoo หรือว่าเป็นไก่ของ คิวเท โอปป้านะคะ แต่ไม่รู้ว่า
ไก่ผมอร่อยที่สุด
ไก่ผมอร่อยที่สุด ก็จะมาลองชิมกัน